เรารู้ว่าถ้าใช้วัคซีนเชื้อตายซีโนแวค2เข็ม ภูมิต้านทานสูงไม่พอที่จะป้องกันไวรัสที่มีการกลายพันธุ์มาถึงเดลต้าแล้ว แต่ขณะเดียวกันแอสตราเซเนกาเข็มเดียวก็ไม่เพียงพอที่จะป้องกันไวรัสเดลต้า กว่าจะรอ2เข็มก็ช้าไป จึงเป็นที่มาของการทำการศึกษาว่า ถ้าเช่นนั้น เราฉีดวัคซีนเชื้อตายก่อน นะครับแล้วตามด้วย ไวรัสเวกเตอร์ การฉีดวัคซีนเชื้อตายก่อนนะครับ จะเห็นได้ไหมฮะว่าเปรียบเสมือนกับว่าทำให้ร่างกายเราเนี่ย ติดเชื้อ คล้ายๆกับการติดเชื้อ แล้วไปสอนนักรบหรือสอนหน่วยความจำของร่างกายเอาไว้ นะครับแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณ 3-4 สัปดาห์ เราค่อยไปกระตุ้น นะครับ ด้วยวัคซีนที่เป็นไวรัสเวกเตอร์ที่มีอำนาจในการกระตุ้นเซลล์ร่างกายให้สร้างภูมิต้านทานเนี่ยมากกว่า นะครับผลก็ปรากฏว่าการกระตุ้นได้สูงกว่าที่เราคาดคิดไว้ นะครับก็คือว่าถ้าให้เชื้อตายซีโนแวคก่อนแล้วตามด้วยแอสตราเซเนกา ภูมิต้านทานได้สูงขึ้นเร็ว นะครับถึงแม้จะสูงไม่เท่ากับ นะครับการให้แอสตราเซเนกา2เข็ม แต่ก็ได้ภูมิต้านทานที่สูง ในเวลาเพียง6สัปดาห์เท่านั้นถ้าเรามาฉีดวัคซีน2เข็มที่สลับกัน โดยการให้วัคซีนเข็มแรกนะครับเป็นไซโนแวค แล้วเข็มที่2เนี่ยเป็นแอสตราเซเนกา เราจะเห็นไหมฮะว่าภูมิต้านทานขึ้นมาใกล้เคียงกับการฉีดแอสตราเซเนกา2เข็ม ถึงแม้จะน้อยกว่ากันนิดเดียวนะครับนะฮะคือพูดง่ายๆว่าภูมิต้านทานเราจะเห็นว่า900กับ800เกือบ800กับ900นะครับถ้าแอสตราเซเนกา2เข็มภูมิต้านทานจะขึ้นอยู่ที่ประมาณ900นะฮะแต่ถ้า ไซโนแวคและตามด้วยแอสตราอยู่ที่เกือบ800ซึ่งขณะเดียวกันเปรียบเทียบกับไซโนแวค2เข็มอยู่ที่ประมาณ100นะครับ แต่ถ้าการติดเชื้อในธรรมชาตินะครับจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 นะฮะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยนะครับไวรัสที่กลายพันธุ์ก็โอกาสที่จะป้องกันได้มีมากกว่า นะมีมากกว่าแน่ๆนะครับแล้วการสัมฤทธิ์ผลในการที่ให้มีระดับภูมิต้านทานของร่างกายเราเนี่ยให้สูงขึ้นใช้เวลาเพียง6สัปดาห์เท่านั้น แต่ถ้าเราใช้แอสตราเซเนกา2เข็ม เราจะต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า12สัปดาห์ ซึ่งจะใช้เวลายาวนานกว่ากัน1เท่าตัว เพราะฉะนั้นในสถานการณ์การระบาดของโรคที่เป็นไปอย่างรุนแรงหรือรวดเร็วขณะนี้ เรารอเวลาถึง 12 สัปดาห์ไม่ได้ นะการที่ต้องการให้มีภูมิสูงขึ้นเร็ว การฉีดวัคซีนสลับเข็มแล้วใช้เวลาเพียงแค่ 6 สัปดาห์ เรามีภูมิสูงใกล้เคียงกับการฉีดวัคซีนที่ใช้เวลาถึง 12 สัปดาห์ จึงน่าจะเป็นประโยชน์สูงสุดสำหรับประเทศไทยณขณะนี้ที่มีการระบาดของโรค หลายคนจะพูดเลยบอกว่าเอ๊ะแบบนี้เราสลับแล้วเนี่ยจะปลอดภัยไหม นะครับ ทุกคนต้องถามเลยว่าปลอดภัยไหม แน่นอนจำเป็นที่จะต้องมีการศึกษาความปลอดภัย แต่จากการศึกษาเบื้องต้นที่ออกมาแล้วเนี่ยนะครับ มีการฉีดวัคซีนสลับกันแบบนี้เนี่ยนะครับ ในประเทศไทยเนี่ยฉีดสลับไปแล้วเนี่ยนะครับ มากกว่า 1,200 คน นะครับ แล้วก็ที่ฉีดเยอะที่สุดกลับเป็นโรงพยาบาลจุฬา นะครับ แล้วก็ให้เห็นได้อันหนึ่งก็คือว่าที่ถูกลงบันทึกในหมอพร้อม มากกว่า 1,200 คน นะครับ แล้วใน 1,200 คนนี้ให้บันทึกอาการข้างเคียงลงในหมอพร้อม ไม่มีใครใน 1,200 คนนี้มีอาการข้างเคียงที่รุนแรง เราจะเห็นได้ว่าบุคคลสำคัญของยุโรปก็มีการฉีดวัคซีนเข็มแรกเป็นแอสตราเซเนกา เข็มที่ 2 ฉีดเป็นไฟเซอร์ นะทุกคนก็คงได้ยินข่าว ในทำนองเดียวกันในบ้านเรานี่นะครับ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าไม่ควรสลับวัคซีนกันนะ แต่ก็ยังมีการสลับวัคซีนในชีวิตจริง เพราะว่าจะด้วยเหตุผลอันใดไม่ทราบ ผมจะให้ตอบว่าทุกคนด้วยเหตุผลอะไรเนี่ยไม่ทราบ บางคนอาจจะแพ้ไม่พอใจว่าอาการข้างเคียงเข็มแรกมากไปหน่อยขอเปลี่ยนเข็มที่2เป็นคนนะฮะเพราะฉะนั้นข้อมูลของหมอพร้อมที่ออกมาเนี่ย 1,200 คนเนี่ยนะครับ มันมากพอสมควรนะครับ แล้วก็การ record อาการข้างเคียงที่ลงสู่หมอพร้อมใน 1,200 คนนี้ ไม่มีอาการข้างเคียงที่รุนแรง คือบอกได้เลยเนี่ยนะครับว่า โรคโควิด-19 นะครับ จะยุติวิกฤตไปได้เนี่ยนะครับ ที่เรากำลังเผชิญหนักหนาอยู่ขณะนี้เนี่ยนะครับ นอกจากที่เราจะต้องปฏิบัติตัวมีวินัยอย่างเคร่งครัดแล้ว วัคซีนจะเป็นทางช่วยอีกตัวหนึ่ง ในการที่จะหยุดวิกฤต อันนี้ไปได้ นะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วถามว่าควรฉีดวัคซีนไหม ไม่ต้องถามเลยว่าควรหรือไม่ควร นะครับคำถามนี้ไม่ บอกได้เลยว่าแน่นอนนะควรจะได้รับวัคซีนทุกคน นะครับ ถ้าเป็นไปได้ แต่เนื่องจากวัคซีนของเรามีปริมาณที่จำกัด เราจึงขอให้กับกลุ่มผู้ที่เสี่ยง บุคลากรด่านหน้าหรือผู้ที่เสี่ยงให้ได้รับวัคซีนให้เต็มที่ก่อน แล้วเมื่อมีวัคซีนมากพอก็จะไล่ตามลำดับลงไปนะครับ แล้วโรคจะวิกฤตจริงๆ จะต้องให้วัคซีนเรียกว่าเกือบทุกคนรวมทั้งเด็กด้วย